สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast 2021 Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทเสริมสุขจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk 2021 มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยดิฉัน ก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด และมุมมองของบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ การจัดการขยะในเมืองเอบินะประเทศญี่ปุ่นนอกจากจะแยกตามกลุ่มออกเป็น 6 กลุ่มแล้วนั้น ยังมีขยะอีกประเภทที่นับว่าเป็นปัญหาของทุกๆที่ ก็คือขยะขนาดใหญ่นะคะ ในประเทศไทยเนี่ยทุกท่านก็คงเคยมีประสบการณ์การทิ้งขยะขนาดใหญ่ ที่อาจจะต้องมีการว่าจ้างมาขนไปทิ้งตามสถานที่กำจัด หรือว่าต้องใช้วิธีการบริจาคเพื่อให้พ้นไปจากบ้านของเรา บางครัวเรือนนะคะ ก็ใช้วิธีที่ไม่ถูกต้องอย่างเช่นการแอบขนไปทิ้งในพื้นที่รกร้าง หรือว่าพื้นที่ว่างที่ไม่มีผู้ดูแล จนบางแห่งเนี่ยกลายเป็นสถานีทิ้งขยะแบบไม่ถูกต้อง ส่งผลกระทบต่อครัวเรือนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น ในเมืองเอบินะนะคะ ก็มีกฎระเบียบของการทิ้งขยะขนาดใหญ่อยู่ โดยนิยามของขยะขนาดใหญ่ที่เมืองนี้ก็คือขยะที่มีด้านใดด้านหนึ่งเกิน 50 เซนติเมตร จะต้องมีค่าธรรมเนียมในการทิ้ง โดยค่าธรรมเนียมก็จะแตกต่างกันตามขนาดและวิธีการนำมาทิ้ง โดยขยะที่มีด้านใดด้านหนึ่งยาวเกินกว่า 50 เซนติเมตร แต่ไม่เกิน 1 เมตรเนี่ย หากนำมาทิ้งเองจะเสียค่าธรรมเนียม 200 เยน แต่หากต้องการให้เข้าไปขนให้ต้องเสีย 500 เยน แต่หากของที่จะทิ้งมีขนาดเกิน 1 เมตร แต่ไม่เกิน 3 เมตร อย่างเช่น ออร์แกน โซฟา ตู้เก็บของ จักรยาน หากนำออกมาทิ้งเองก็จะเสียค่าธรรมเนียม 300 เยน แต่หากเข้าไปรับต้องเสีย 700 เยน แต่ก็มีขยะบางประเภทนะคะ ที่ถึงจะมีขนาดเท่าใดก็ แต่ก็จะถูกจัดไว้รวมกับขยะที่มีความยาว 1-3 เมตร ก็ได้แก่โต๊ะอุ่นขา เสื่อทาทามิ พรม ผ้าห่ม จักรยาน ไม้สกี สโนว์บอร์ด แล้วก็เป็นขยะที่มีขนาดมากกว่า 3 เมตร จะเป็นขยะที่กำจัดยาก ในกรณีที่ผู้ทิ้งเนี่ย นำออกมาทิ้งเองกฎระเบียบของการนำทิ้งทั้งวันเวลาเอกสารที่ใช้และประเภทรถที่ขน ส่วนกรณีที่ให้เข้าไปขนจะต้องซื้อสติกเกอร์ทิ้งขยะขนาดใหญ่จากร้านสะดวกซื้อ และกรอกข้อมูลลงไป จากนั้นก็ไปติดไว้ที่มองเห็นได้ชัด แล้วก็ขนออกมาทิ้งในวันทิ้งก่อนเวลา 8:30 นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ตอนหน้านะคะ เราจะมาฟังกันต่อถึงขยะอีกประเภทหนึ่งที่เป็นปัญหาเช่นเดียวกัน แล้วก็ต้องควบคุมดูแลให้ดีค่ะ ในวันนี้นะคะก้อยและทีม TIPMSE Talk คงต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ มาพบกันใหม่ในตอนหน้าอย่าลืมค่ะ ถ้าคุณผู้ฟังมีคำถามหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์หรือสิ่งแวดล้อมกับเรา ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE นะคะ TIPMSE TIPMSE แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ามาทอล์กเรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ